วัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงดาวนะครับ ที่คุณควรมีและดาวที่คุณควรระวังนะครับ เวลาที่มันไปขึ้นที่ฝ่ามือของคุณ จะมีจุดสังเกตอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อันดับแรกนะครับให้ดูที่ใต้เนินอาทิตย์ก่อนเลยตามรูปเลยเห็นไหม คนนี้มีดาวชัดเจนนะ คนที่มีดาวห้าแฉกแบบนี้นะครับถ้าทำงานราชการเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงนะและมันจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าไปกว่านั้นถ้าทำงานการเมืองเนี่ยมีโอกาสเป็นที่รู้จักของคนในวงกว้างนะครับแต่ถ้าทำธุรกิจก็มีโอกาสเป็น ซี อี โอ นะครับเป็นผู้ที่จะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญคือเป็นคนที่มีบารมีแหละพูดอะไรก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเราจะตีความไปเลยเป็นคนที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จเกี่ยวกับงานที่ทำนะ นะครับได้รับการยอมรับอันนี้จุดแรกที่ควรมีจุดสอง ดาวที่เนินพฤหัสนะครับ ดาวที่เนินพฤหัสเนี่ยนะครับมันหมายถึงคุณนะครับจะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง นะครับไปไหนมาไหนก็มีคนรู้จัก มันจะสามารถทำให้เราต่อยอดทางธุรกิจได้คืออย่างบางคนเขาอาจจะรู้จักเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับเป็นดารานักร้องแต่ก็สามารถไปทำงานธุรกิจได้นะครับอันนี้ดาวที่ควรมีดาวอีกจุดหนึ่งนะครับดาวใต้นิ้ว นะครับก้อยหรือดาวที่เนินพุธส่วนมากจะเป็นคนที่พูดเพราะหรือใช้คำพูดคำจาเรียกเงินเรียกทองได้หรืออีกในหนึ่งมีโชคทางด้านการค้าด้วยก็ได้อันนี้ดาวที่คุณควรมีนะ อันดับต่อมาดาวที่คุณควรระวัง ดาวที่คุณควรระวังหนึ่งดาวที่ทับเส้นวาสนาครับ ถ้าเส้นวาสนาของคุณมีดาวทับก็บ่งบอกว่าเมื่อจุดอายุมาถึงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุแบบฉับพลันการผ่าตัดก็ได้นะครับอุบัติเหตุนะครับการผ่าตัดนะครับเพราะว่าดาวเนี่ยถ้ามันไปทับเส้นวาสนามันจะหมายถึงเกี่ยวกับอะไรที่มัน เกิดขึ้นแบบฉับพลันนะครับจะส่งผลต่อเจ้าของมือนะครับในทางที่ลบนะ แต่ถ้าดาวนะครับอยู่ในตำแหน่งกลางมือล่ะนะครับทับเส้นวาสนาแสดงว่าคนนี้เป็นคนชอบทำอะไรเสี่ยงๆนะครับขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำอะไรก็แบบว่า ไม่ไม่ค่อยรักษาความปลอดภัยให้กับตัวเองเท่าไหร่นะครับ อันดับต่อมาดาวที่เส้นสมองครับ ถ้าเกิดดาวห้าแฉกที่เส้นสมองต้องระมัดระวังนะครับพวกโรคจิตประสาทคิดมากเครียดจัดคิดเยอะฟุ้งซ่านเยอะนะครับตีไปตีความเลยครับเรื่องเกี่ยวกับจิตประสาทนะครับถ้าดาวทับที่เส้นสมองเนาะเพราะว่าเส้นสมองเกี่ยวกับเรื่องความคิด จุดสุดท้ายดาวที่เนินจันทร์ครับ ถ้ามีกากบาทหรือดาวที่เนินจันทร์ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุทางน้ำครับแสดงว่าคนนี้เคยจมน้ำมาแล้วตกน้ำมาแล้ว เคยผ่าตัดหนักๆมาแล้วก็คือเกือบตายมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเคยผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วหรือมีเกณฑ์ที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับคุณอีกนะครับให้ตีความเลยให้ระมัดระวังการเดินทางทางน้ำ